กวานพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง งามลือเลื่องดอยบุษราคัม นับเป็นเวลา1 เดือนเต็มที่เราชาวสาธารณสุขจากจังหวัดต่างๆได้มีโอกาสมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ในหลักสูตรผู้บริหารการสาธารณสุขระดับต้นที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยา ท่ามกลางการต้อนรับอันอบอุ่นและความเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากทางวิทยาลัย ในการอบรมครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขโดยวิทยาลัยนักบริหารสาธารณสุขสถาบันพระบรมราชชนก สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสมาคมนักบริหารสาธารณสุขได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสาธารณสุขที่ทำงานกระจายครอบคลุมทั่วประเทศในทุกระดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารซึ่งจะต้องหากลยุทธ์และกลวิธีในการดำเนินงานที่เหมาะสมหลากหลายสอดคล้องกับสถานการณ์ที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลตามเป้าหมายที่กำหนด เป็นผู้บริหารที่เพียบพร้อมด้วยศักยภาพที่ดี เก่งแข็งแรงอดทนและมีความสุข มีความรู้ทักษะและสมรรถนะการบริหารตามบทบาทหน้าที่ในความรับผิดชอบ มีความสามารถในการบริหารงานที่เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ มีความสามารถในการวางแผนงานโครงการแผนปฏิบัติการและการประเมินผล มีการดำเนินงานที่เหมาะสมกับสถานการณ์และบทบาท และมีพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรมจริยธรรม พร้อมมีสุขภาพกายและจิตใจที่พร้อมจะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราผู้บริหารการสาธารณสุขระดับต้นรุ่นที่ 20 ได้มีโอกาสเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและการฝึกปฏิบัติภาคสนามรวมทั้งการศึกษาดูงานนอกสถานที่เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการทำงานด้านบริหาร หลักสูตรที่ฝึกอบรมเช่น หมวดความรู้พื้นฐานทางการบริหารประกอบด้วยระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร การบริหารจัดการทรัพยากรทางการบริหาร การวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนางานที่รับผิดชอบหรือ PBL ภายใต้แนวคิดกระตุ้นความรู้เดิมเสริมความรู้ใหม่ต่อเติมความเข้าใจให้สมบูรณ์ ด้านการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารประกอบด้วยภาวะผู้นำ จิตวิทยาการบริการและการระบาดวิทยาในการบริหาร กระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ด้านการสนับสนุนการบริหาร ได้มีการศึกษาดูงานในเรื่อง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหมวดความรู้ที่สำคัญและจำเป็นสำหรับผู้บริหารอื่นๆซึ่งผู้บริหารทุกคนสามารถไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดระยะเวลาของการฝึกอบรม ผู้เข้ารับการอบรมได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการทำงานซึ่งกันและกันและได้ร่วมจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนับเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าของผู้เข้ารับการอบรม โดยได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากทางอาจารย์และวิทยากรทุกท่าน ซึ่งทำให้ผู้เข้ารับการอบรมรู้สึกประทับใจในการต้อนรับและความมีอัธยาศัยไมตรีอันดีงามของชาวจังหวัดพะเยา จากวันนั้นถึงวันนี้ การเรียนรู้ได้เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ผู้บริหารการสาธารณสุขระดับต้นรุ่นที่ 20 ทุกคนจะได้นำความรู้และประสบการณ์สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมในพื้นที่ของตนเอง พวกเราเชื่อว่าต้นกล้าแห่งอุดมการณ์ที่ได้รับการเพาะบ่มจากทางวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านได้เบ่งบานและเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาอันแรงกล้าที่จะกลับไปพัฒนาสุขภาพอนามัยเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนโดยทั่วกันและเพื่อทดแทนคุณแผ่นดินของเราสืบไป ในโอกาสนี้ ใครขอเชิญชวน ผู้บริหารการสาธารณสุขระดับต้นรุ่นที่ 20 ทุกท่าน ได้ปรบมือเพื่อเป็นเกียรติและแสดงความขอบคุณวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยาและคณะวิทยากรทุกท่าน
โบกมือลา เสียงเพลงครวญมาต้องลาแล้วเพื่อน ที่พี่จะลา เลือนฝากเพลงคอยย้ำเตือน หวนให้ จากกันไกล แม้เพียงร่างกายแต่ใจชีดไกล เมื่อใจเราซึ้งใจ ร่วมทางไม่ร้างไกล ไม่มั่น คุณเขาไม่อาจขวางสายทางเที่ยงธรรมนายความหวังยังพริ้งพรายเขาตายมีไม่เสริมชีวิตที่ผ่านพบ มีลบจะมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าอาวรณ์ รักเราไม่คลอนคลางแคลงแนงนาย ให้รักเราละลายกระจายในพ้องคนผู้ทุกทนตลอดกาล คุณเขาไม่อาจขวางสายทางเที่ยงธรรมนายความหวังยังพริ้งพรายเก่าตายมีไม่เสริมชีวิตที่ผ่านพบ มีลบย่อมมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าวร รักเราไม่คลอนคลางแคลงแนงนาย ให้รักเราละลาย กระจายในพ้องคนผู้ทุกทนตลอดกาล